พาชมบ้านตากอากาศของก้องสหรัถ วิวเหมือนต่างประเทศเชียวละค่ะ เยือนปากช่องยนบ้านพักตากอากาศของก้องสหรัถ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่คนบันเทิงไปจับจองสร้างบ้านพักตากอากาศกันไว้หลายต่อหลายคนละค่ะสำหรับพื้นที่ในแถบอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา หนึ่งในนั้นก็คือนักร้องนักแสดงคนดังอย่างพี่ก้องสหรัถค่ะ ที่ไปสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นเอาไว้เป็นที่พักผ่อนของครอบครัว ส่วนจะสวยงามน่าอยู่เพียงใดนั้นมาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ